พ่อจ๋าแม่จ๋า อีพ่อกับอีแม่ ฟ้าวกลับมาหาดวงแก้วกับเอื้อยดวงใจเด้อจ้า
เดี๋ยวแม่สิเฝ้ากลับมาเด้อ
เฒ่ามันลูกสิไปซะแท้ของก็คือละโตนหลานนะสัน
ลูกตัวนี้จังไดเท่านี้เฮาก็หลาย
ฮะ
อยู่บ้านเบิ่งเอาน้องพ่อ
คันเป็นลูกเขยคนไหมความคืดหลายคนนี่เด้อความสันเลย
พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อกับแม่เสียผมกับงามตาไปหาเหตุการณ์เหตุงานนั้น ผมก็บ่ขินดอก งามตา ไอ้ว่าเฮาสองคนนั่นไปเหตุการณ์เหตุงานคือพ่อกับแม่เฮาว่าเถอะเนาะ
อายคมสัญญามาเว้าลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหูบ่อยากพากลูกเต่าสองลาดอกห่างไกล พ่อแม่ งามตาบ่อยากทิม ลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลจ้าแม่
เอาไม่ใช่เจ้าว่ายากแค่ละเท่าฮะ
นั่นแล้วมึงเป็นหยังฮะงามตาไป
แม่
เอาตายตายตายเอาเอาเอา
เถียง
โอ้ยแม่
โอ้ยตายหาตายหงกูสังเกตบ้างแล้วเป็นไห้ทั้งผัวทั้งเมียเลยบาทนี่ป้าดจำน้องจำเนียนสุกับฟ้าความลูกความเต่าได้ไปอย่างเบิ้งลูกสาวเขากำลังไงกำลังความเป็นตาแง่งเขาเป็นห่วงลูกห่วงเต่าเขาเขาจะไปหารับจ้างรับใบน้ำฝาดน้ำซองเนี่ยไม่สูซอยใส่นี่ใส่วิท
ไม่เห็นหัวลมเสียแต่เศร้า หยุด โย่ คอยสิเว้าน้ำลูกเนี่ย ไปนั่งอยู่ซื่อๆคือต่อนี่ไป
มันเป็นตายานจังสี่แต่เมื่อใดนี่
อีงามตามันเป็นหยังฮะ พ่อแม่เว้าเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่
กูนั่น
เว้าออกมาได้จังไดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคนกูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้กับพ่อใหญ่มันแล้วอันความคิดงงๆแบบนี้
แม่
มันไม่ได้สิทุกข์ไปนะ มึงหูบ่ครอบครัวของเฮาตอนนี้มันถูกมันยากเป็นหนี้สี่แสนห้าแสนกูเสียใส่มาใส่เขา
แม่ บ่ต้องให้น้ำตาไปดอกแม่ ก็จะว่างามตาเป็นห่วงลูก
อีงามตามึงสิเป็นห่วงมันยังกระดอแท้ตั้งแต่มึงกูกันยังเลี้ยงมาไงแล้วเป็นยังหลานสองคนกูสิเลี้ยงมาไง
โอ้ยแม่ เจ้านี่ก็ได้เนาะ เศร้ามาจมให้ผัวสวยมาจมให้ลูก เจ้าสิมาให้มาด่ามาบังคับน้องมันยังขัดยังแน่แท้ เนาะ คันมันบ่ไปก็ให้มันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันอยู่นี่เป็นหยัง นั่นล่ะ
เนาะแม่จมคักจมแน่บ่เมื่อยบ่คันแม่นว่าน้องมันว่าไปสมโอก็อย่าแหววก็สิไปเองดอก
พูดแต่ขนาดเสียงมันมอมีมันกระเบือนเถียงซอยกัน ลูกเจ้ามันคุ้นคืออย่างนี้ตัว
ขันหูว่าเลี้ยงมันไงแล้วนั่นมันมาเถียงข่อยจังสี่ข่อยเอาขี้เท่ายัดปากมันตายตั้งหน่อยแล้ว
ว้าย
สูบ่ต้องมาเถียงแม่ สูน่ะสิได้ไปน้ำกันเมื่อสู่ผู้สู่คนนี่ล่ะโดยเฉพาะอีแหววกับอีสมโอเด้อเป็นเอื้อยง่ายซื่อๆแทนที่สิไปหาเอาผัวรวยๆมาให้กูนี่ซ้ำบายอันนี้อีหยังว่าเป็นซาด มึงบ่ต้องมาบอกอีสมโอ ทุ่มนั่นเหือกันบักกูไส้นั่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังกินแล้วก็นอนบ่เฮ็ดเวียก ขี่รถอ้อมบ้านนี่มันกูศูนย์ อีงามตา ตอนนี้พอก็แม่เป็นหนี้อยู่สี่แสนห้าแสนขันมือไรเขาเอาตำรวจมาจับกูก็พอมึงเขาคุกนี่ติ กูสิถือว่าเป็นความผิดของมึงมึงไม่อยากซอยกูอีบดีอีบดี
ใจเย็นๆเท่าใจเย็นๆ
ความดันเลยสิขึ้น
ขันนั้นไปแล้วก็เนี่ยตัวบอกมึง เมียมึงแม่คง
จอง
ว่าจังไหนสา
มันมาถือเฮือนบ่ดิมึงมาถือเฮือนบ่คือด่ากันมาเลงเปงแปงอยู่แท้
มาถือจังไหน ซี พี อาร์ กูจับมาเฮือนหลังนี้ล่ะ
จี พี เอส มันเป็น ซี พี อาร์ อีแห่มึง
พวกพี่สันบอก
ซี พี อาร์ แนวปั๊มหัวใจต้นนั้น
ผู้ตายห่า
ไปเอิญมันก็ดูอาสาไปเอิญมันก็ดู
อุ้ยมีมดวงต้นอยู่ใส่สุดก็ได้ตี
มา
ผู้มานำกันนั่นแมันหมอลำมาจากสำนักงานคุณแม่ท้องเรือนสีคำเวียงบักขนาดนั้น
ค่ะท้องเรียนสีคำเยี่ยงค่ะ
หารับจ้างน้ำบานเฮาก็ได้ดอกแม่
ไม่อย่างค่ะ
ถ้ากูเรียนอยู่ในโอ่งนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
ถามมึงดูไหมคะมียายจำเนียนบอ
อันเป็นเฮือนไม่ใช่จำเนียนบ่นี่
เท่า
เงี้ยนพญาจำน้องพญาจำเนียนล่ะค่ะไม่ทุลาอย่างค่ะ
มีคนมาถามหาเจ้าอยู่หน้าบ้าน
ไอ้กระสร้างเท่าเท่าข่อยกำลังสูงให้ลูก
นี่เตี้ย ลบไป มีธุระอยู่ไหนเขาจะมาหอดเฮียนบ่ดันรถมาแต่ไก่ปฏิดอกไม่ใช่จำเนียน
เอิญมึงเรามาดู แม่จำเนียน
อยู่เฮือนบ่นอ
ขออย่างมันคนมาถามนี่อยู่แล้วไปแม่เดี๋ยวว่าเพิ่น
เฮ้ย
หายแม่นเจ้าเนี่ยเดียเท่า
ไม่ใช่จำเนียน
ยายจำเนี่ย
เร็ว
โอ้ยบ่แม่นตัวละเท่า
อุ้ยสูมาเอิดแยกแต่ได้เฮือนนี่ไม่เอา
ยังมา
เอาผู้ใดนี่ล่ะ
เจสาสวัสดีค่ะ
อุ้ยเกษา
สวัสดีค่ะไม่ใช่จำเนียนบ่โตบ่นี่
อุ้ยนี่ติ
คอยนี่ละจำเนียนหัน
ตี
จ้า
ใส่ละคนการคนงานว่าติฝากคอยไปเฮ็ดงานคอยอยากเห็นสาวสวยที่บอกกับคอยหันแม่
คอยเตรียมไว้ให้เลยตัวนี่ดิ
ใส่
ผู้หญิงหน้าตาดีผู้ชายหน้าตาดี
ไปเบิดสุคนมาดิ
ไปเบิดสุคนบ่แม่นแต่น้อยๆสามตัวละ
อีจง
เฮ้ยผู้ดีคัก
ตรงตามสเปคที่เจแล้วต้องการ
มึงต้มเอาเลยเอาไปเฮ็ดเป็นกะดีให้ได้
คือเป็นลบดีรูปล้นนะจ๊ะ
ตัวเลยเป็นบอ
ตัวเลย
<laughs> คุยกับกับเจจงเมื่อกี้นี่คนนี่นะเจบอกเลยนะถ้าไปเฮ็ดงานเสิร์ฟอาหารอยู่ร้านเจได้ติปมาต่ำก็มือละหกเจ็ดหมื่นนะจ๊ะ
อาเท่าคันได้หลายป่านนี้เขาต้องเบิดหนีเร็วๆแท้แน่นอนเลย
อีหลีบ่ เมียนเท่าเมียน
เขาต้องให้ลูกเขาไป
อืม
ว่าแต่พักกันเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วไปขั้นมาเฝ้าเตรียมคอยสิไปเอาบ้านอื่นก่อนได้
บ่ฮอดปีดอก
ว้ายเกษา
นี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขาฉันตื่นเต้นฉันขนเคียงลูกเหมือดฉันขอโทษเด้อค่ะที่ฉันทวงบาเกคือดวงต้นงิ้ว
ว่ามันเป็นยังค่ะ
อันเจสาเสพวกฉันเนี่ยแต่งกระเป๋าเสียผ้าขึ้นรถตู้แอร์เย็นๆไปกรุงเทพน้ำมันนี่เลยติค่ะ
ตอบมันดูสา
เมื่อเขาจะยังผิดบ่นี่
เข้าใจผิดหยังค่ะเจ
กูหาคนไปเฮ็ดงานกูบ่ได้หาคนไปตายเซลานเด้อ
บสว่า
เอาเนียนมือใหญ่ไม่ได้ไปกรุงเทพน้ำเขาเตลา
เอาเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง